สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้แอดเอื้อยหล่าค่ะ วิ่งบนให้เด่นห้า สามตัว สองศูนย์ห้า สามศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า สองตัวศูนย์ห้า วิ่งล่างให้เด่นแปด สองตัวแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดห้าค่ะ ต่อมาสอสุขเจริญค่ะ เข้ามาสองงวดแล้วค่ะ วันนี้มีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สองสอง สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า หกสอง หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าค่ะ ต่อมาแอดคนค้นสูตรค่ะ เข้ามาแปดงวดแล้วค่ะ งวดนี้มีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกค่ะ ต่อมาสายบุญนำโชค สามตัวบนชุดเต็มเซฟไว้ค่ะ ต่อมาสองตัวบนแอดมุกเข้ามาสามงวดแล้วค่ะ งวดนี้มีเก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสามค่ะ ต่อมาแอดเงินค่ะ สองตัวมีหนึ่งหก หกหนึ่ง หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง เก้าสอง สองเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้าค่ะ ต่อมาสองอาจารย์จับคู่ล่างค่ะ มีศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สามหก สามเจ็ด สี่หก สี่เจ็ดค่ะ ต่อมาเลขเด่นห้าดาวค่ะ เข้ามาทุกงวดค่ะ งวดนี้ให้เด่นสองเด่นห้าเด่นเก้าค่ะ ต่อมาแนวทางซื้อลอตเตอรี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าวิ่งหนึ่งบนค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่นหกเด่นสองเด่นเจ็ดค่ะ ต่อมาอาจารย์สันพันล้านค่ะ สามตัวมีศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสองศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง สองตัวศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสองค่ะ ส่วนในนี้สามตัวมีหกหนึ่งหก หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งแปด หกหนึ่งเก้า หกสองหก หกสองเจ็ด หกสองแปด หกสองเก้า สองหนึ่งหก สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งแปด สองหนึ่งเก้า สองสองหก สองสองเจ็ด สองสองแปด สองสองเก้าค่ะ ต่อมาแอดเหนือค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งเก้าบนค่ะ วันนี้สองตัวมีสี่ศูนย์ สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสอง แปดหนึ่ง แปดสองค่ะ ต่อมาแอดสุยค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งเก้าบนค่ะ งวดนี้มีศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด สามห้า สามแปด ห้าแปดค่ะ ต่อมาสองตัวบนล่างควายนำโชคค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งเก้าบนค่ะ งวดนี้มีห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าสอง หกสองค่ะ ต่อมาสองอาจารย์จับคู่โต๊ดค่ะ มีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า สามสอง สามห้า สามเก้าค่ะ ต่อมาอยากเห็นคนถูกหวยค่ะ มีหนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด สองเก้า สองแปด สองเจ็ด สามเก้า สามแปด สามเจ็ดค่ะ ต่อมาวาสนาเก้าชั้นค่ะ สามตัวเจ็ดแปดศูนย์ หกศูนย์สาม แปดหกศูนย์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ